งั้นผมไปก่อนนะครับแม่
จ้ะ ผักสดๆมาแล้วจ้า ผักสดๆจ้า
อย่ามาว่าฉันนะพี่ก็ใช้เงินเยอะเหมือนกันนั่นแหละ
โอ้โหขนาดนั้นเลยไงเดี๋ยว โอ้โห โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ย
โอ๊ย ป้าเดินภาษาอะไรของป้าเนี่ย ไอ้ดูดิกางเกงฉันเลอะหมดเลยเนี่ย
พี่เบใจเย็นๆสิคะเราไม่ควรลดตัวไปทะเลาะกับคนแก่ๆจนๆแบบนี้นะคะดูสิคะเดินแทบจะไม่ไหวแต่ต้องมาหอบผักเร่ขายแบบนี้อีกป้าคะชีวิตป้าเนี่ยคงจะลำบากน่าดูไม่มีลูกไม่มีหลานคอยดูแลอุ๊ยหรือว่ามีลูกแต่ว่าลูกไม่รักคะ เราเกิดมารวยเขาเกิดมาจนถึงจะอยู่คนละชนชั้นกันแต่เราควรจะมีจิตเมตตาให้กับคนชั้นต่ำเยอะๆนะคะ
จริงด้วย คนเราเนี่ยมันเกิดมามีไม่เท่ากันนะเนาะ
ป้าคะ ป้าเกิดมาจนเนี่ยก็ต้องอดทนนะคะห้ามมีปากมีเสียงรู้ไหมคะเดี๋ยวคนรวยเนี่ยเขาจะได้ให้เงินไว้ใช้ไงคะ พี่เบคะพี่พอมีเศษเงินไหมคะให้ป้าเขาหน่อยสิคะ
พี่ดูแป๊บนึง ก็มีอยู่นิดนึงอะ อ่ะป้า
อุ๊ยพี่เบ โยนเหมือนโปรยทานเลยนะคะ คุณป้าคะรีบเก็บสิคะจะได้เอาไว้ต่อชีวิตไงคะ
โอ๊ย เจ็บ โอ๊ย
ขอโทษทีค่ะป้าพอดีฉันมองไม่เห็นนะคะ ไม่เป็นไรใช่ไหมจ๊ะป้า พี่เบคะ มือคนยากจนเนี่ยจะหนากว่ามือผู้ดีอย่างเราไหมคะ คงไม่เจ็บเท่าไหร่หรอกเนาะ ไปกันเถอะค่ะ
คนเราหน้าตาดี แต่สันดานไม่ใช่จะดีเหมือนหน้าตา
เชิญทางนี้ครับ
เ
แม่ครับ นี่แม่นัดผมมากินข้าวแต่จองห้องส่วนตัวไว้แบบเนี้ยแม่บอกผมมาตรงๆดีกว่าว่าแม่นัดลูกสาวบ้านไหนไว้ผมอีก
รู้ทันแม่อีกแล้วคราวเนี้ยเป็นลูกสาวเพื่อนแม่เอง เขาคุยไว้เยอะเลยนะ ว่าสวยน่ารักจบมาจากเมืองนอกเลยนะ นี่ไงพูดยังไม่ทันขาดคำเลย โทรมาแล้ว ฮัลโหลเธอว่าไง อะไรนะกำลังจะขึ้นเครื่องไปเมืองนอกมีธุระด่วน อ้าวและที่เรานัดกันวันนี้ล่ะ อ๋อจะส่งลูกสาวกับลูกชายมาแทนแล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่าคนไหนลูกเธอ อ๋อจะส่งรูปมาให้ดูก่อนได้ได้งั้นส่งมานะ
ว่าไงครับแม่
เขากำลังจะขึ้นเครื่องอะแต่เขาจะส่งรูปมาให้ดูก่อนก็ดีนะจะได้เห็นหน้าเห็นตากันก่อนไง
ครับแม่ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับถ้าแม่จะสั่งอะไรเพิ่มเนี่ยแม่สั่งได้เลยนะ
จ้ะ อ่ะรูปมาแล้ว นี่มัน โอ๊ย เจ็บ โอ๊ย
ขอโทษทีค่ะป้า พอดีฉันมองไม่เห็นนะคะ ไม่เป็นไรใช่ไหมจ๊ะป้า พี่เบคะ มือคนยากจนเนี่ยจะหนากว่ามือผู้ดีอย่างเราไหมคะ คงไม่เจ็บเท่าไหร่หรอกเนาะ ไปกันเถอะค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ เราจะให้คนแบบนี้มาเป็นแฟนลูกเราไม่ได้
ตาพี่เบดูสิว่าเราเจอใครอ่ะ
เออว่ะหน้าคุ้นๆนะเนี่ย
นี่พี่จำป้าที่เล่หอบผักขายเมื่อวานไม่ได้หรอ
เฮ้ยใช่จริงด้วย แล้วนี่ไปเอาเสื้อผ้าสร้อยกระเป๋าใครมาใส่เนี่ยหรือว่ามันอยากชุบตัวเป็นคนรวยวะ
หรือว่าพนักงานจะพาเรามาผิดห้องวะ ก็ถูกแล้วนี่หว่า แสดงว่าเพื่อนของแม่เนี่ยยังไม่มา แล้วป้าคนนี้แอบเข้ามาแน่เลย พี่เบย์ฉันว่าเราหาอะไรสนุกสนุกทำกันดีกว่า นี่ป้าจ๊ะ ถึงป้าจะใส่เครื่องประดับหรือชุดราคาแพงเนี่ย ไม่ได้ทำให้อีกามันกลายเป็นหงส์ขึ้นมาหรอกนะจ๊ะ พี่เบย์ฉันว่าป้าเนี่ยต้องขโมยของคนอื่นมาแน่เลย เราช่วยกันถอดแล้วเอาไปคืนเจ้าของกันดีกว่านะพี่
อย่านะพวกแกจะทำบ้าอะไรกันเนี่ยอย่าเข้ามานะ
พี่เบย์เร็วๆสิ เดี๋ยวคนอื่นก็เข้ามาเห็นหรอก
ได้เลยจ้ะน้องรัก
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ดื้อนะใช่ไหม ฉันอยากรู้จริงๆเลยว่าถ้าเสื้อผ้าแกสกปรกแกยังจะอยากได้มันอยู่ไหม ว้าย พี่เบย์จับมันไว้ ฉันจะเอาน้ำร้อนฆ่าเชื้อโรคให้ป้าแก
อย่านะตามตามช่วยแม่ด้วย
เด็กป้าไม่มีใครช่วยป้าได้หรอกนะ
นี่พวกคุณคิดจะทำอะไรอ่ะ
ตามช่วยแม่ด้วย
พี่ พี่ว่าไอ้ผู้ชายคนนี้หน้ามันคุ้นๆนะเว้ย
พี่พี่ ใช่นักธุรกิจหน้าใหม่ไฟแรงที่รวยมากๆใช่ไหมพี่
พี่ว่าใช่ว่ะไอ้ผู้ชายคนนี้มันได้รับรางวัลนักธุรกิจดีเด่นแห่งปีอะ
เฮ้ย แล้วอย่าบอกนะว่าป้าที่ขายผักหาบเล่จนๆเนี่ยจะเป็นแม่ของคุณตั้มอ่ะ
ใช่ นี่แม่ผมเอง แม่ครับเมื่อไหร่แม่จะเลิกขายผักสักทีอะตอนนี้บ้านเราก็ไม่ได้จนแล้วนะครับแม่อีกอย่างผมเป็นถึงประธานบริษัทส่งออกอาหารแปรรูปรายใหญ่นะครับที่ถ้าใครมาเห็นเข้าว่าแม่ผมหาผักเล่ขายเนี่ย เขาก็คงคิดว่า ผมเนี่ยเป็นลูกอกตัญญูไม่เลี้ยงดูแม่แน่ๆเลย
จะให้แม่เลิกขายแล้วไปนั่งนั่งนอนนอนน่ะแม่ก็เหงาแย่สิ ให้แม่ขายผักนี่แหละดีกว่า อีกอย่างหนึ่งอ่ะบ้านเรามีได้ทุกวันเนี้ยก็เพราะแม่หาผักเล่ขายนี่แหละ แม่ไม่อยากเลิกอาชีพนี้เลย
ครับแม่ ก็ถ้าแม่ทำแล้วสบายใจเนี่ยต่อไปนี้ผมก็จะไม่ห้ามแม่แล้วกันครับแต่แม่ต้องสัญญากับผมนะ ว่าถ้าแม่เหนื่อยหรือแม่ไม่สบายเมื่อไหร่เนี่ยแม่ต้องโทรหาผมทันทีเลยนะ
แม่รู้แล้วมามาส่งหาบมาให้แม่ได้แล้ว
เออ คุณตั้มคะพอดีแม่ของกี้ให้มาพบคุณตั้มวันนี้นะคะ
สวัสดีครับคุณตั้มผมเบนะครับเป็นพี่ชายของกี้เองครับคืออย่างนี้แม่ให้ผมพากี้เนี่ยมาพบคุณตั้มครับเพราะว่าพวกคุณสองคนเนี่ยจะมั่นหมายกันเร็วๆนี้ครับ
นี่พวกคุณทำกับแม่ผมขนาดนี้ ยังคิดจะมั่นกับผมอีกเหรอ
ก็มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดอะค่ะคุณตั้มกี้จะไปรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าป้าที่หาบเล่ขายผักเนี่ยจะเป็นแม่ของคุณตั้มมาก
อ่ะใช่ครับถ้าพวกเรารู้เนี่ยนะครับจะไม่ทำแบบนี้เด็ดขาดเลยครับ
ถึงจะรู้หรือไม่รู้คุณก็ไม่มีสิทธิ์พูดจาดูถูกและรังแกคนอื่นแบบนี้
แหมคุณป้า พวกเราสองคนเนี่ยก็แค่ล้อเล่นเองนะคะ ยังไงพวกเราสองคนเนี่ยก็ขอโทษคุณป้าด้วยนะคะ
มันสายไปแล้ว ฉันไม่รับเธอเป็นลูกสะใภ้ฉันหรอก
ถึงแม่ผมจะรับและให้อภัยพวกคุณ ผมก็ไม่มีทางรับผู้หญิงที่ดูถูกแล้วก้าวร้าวกับแม่ผมมาเป็นภรรยา
แต่แม่ของคุณกับแม่ของฉันเนี่ยตกลงที่จะให้เราสองคนมั่นกันแล้วนะคะ
ต่อให้ตกลงกันไปแล้วเนี่ยก็ยกเลิกได้ครับ เพราะผู้หญิงอย่างคุณเนี่ยมันไม่คู่ควร แล้วก็ไม่มีค่ามากพอที่จะมาเป็นภรรยาผมแม่ครับ ผมมีเรื่องอยากจะขอร้องแม่เรื่องนึงครับ
อะไรเหรอลูก
ผมขอให้แม่เลิกคบกับแม่ของพวกเขา
อะไรนะ
อะไรนะ
เพราะผมเชื่อว่าแม่กับลูกเนี่ยก็ต้องมีนิสัยคล้ายกัน ธุรกิจที่แม่จะทำร่วมกับพวกเขาเนี่ย ยกเลิกไปให้หมดนะครับ ผมไม่อนุมัติ
ได้เลยลูก แม่ก็ไม่อยากช่วยเหลือ และเกี่ยวข้องกับพวกสายเลือดแย่ๆแบบนี้
เราไปกันเถอะแม่
คุณตั้ม
อย่ามาแตะต้องตัวผม ผมรังเกียจแล้วขยะแขยงพวกคุณ ครับ
ไป
เพราะพี่คนเดียวเลยเรื่องมันถึงเป็นแบบนี้อ่ะ
อะไรของแกวะมาโทษฉันได้ไง
ก็ถ้าวันนั้นพี่ไม่ไปด่าอีป้านั่นน่ะฉันคงไม่โดนยกเลิกงานมั่นแบบนี้หรอก
ก็เพราะแกนั่นแหละทำตัวไม่ดีคนบ้าอะไรใจร้ายกับปีศาจเอาน้ำร้อนไปสาดใส่แม่เขาอะเป็นฉันเนี่ยนะก็ยกเลิกงานมั่นไปแล้วคนบ้าอะไรอยากให้มาแต่งงานผู้หญิงใจร้ายอย่างแกวะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแล้วฉันจะทำยังไงดีอ่ะเขาก็ยกเลิกงานมั่นไปแล้วอ่ะแม่เรายังบอกให้จับผู้ชายคนนี้ให้ได้เพราะว่าเขารวยมากอ่ะแล้วตอนเนี้ยบ้านเรากำลังจะล้มละลายทำไงดีอ่ะ
เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นเพราะแกนั่นแหละ
พ่อพี่ต่างหาก
เอาเอาก็เพราะแกนั่นแหละ
พ่อพี่
โอ้ยเพราะแกนั่นแหละเขาไม่ใช่คนที่จะมาแต่งงานกับฉันถ้าแกเนี่ยดีเรื่องประเสริฐศรีแล้วฉันเป็นคนเลวเนี่ยเขาก็ต้องแต่งงานกับแกอยู่ดีแต่ว่าแกมันชอบทำตัวเป็นคนแบบนี้ไงฮะทำเป็นผู้ดีสุดท้ายก็ใจหมา เฮ้ย บ้าแล้วไงเฮ้ยเฮ้ยหยุด
ยินดีต้อนรับสู่ที่ทำงานใหม่ของคุณครับเชิญนั่งครับ
นี่มันอะไรกันคะคุณมด ฉันงงไปหมดแล้วอ่ะ คุณกำลังล้อเล่นอยู่หรือเปล่า
<laughs> เปล่าครับเปล่าเปล่าอันนี้นั่งครับนั่งก่อนเลยนั่งเลยนั่งอ่า นั่งเลยครับอืม <laughs> คุณแพทครับ คุณดูใช่ไหมครับว่าองค์กรของเราเนี่ยเป็นองค์กรเพื่อการกุศลแล้วก็ยังมีมูลนิธิช่วยเหลือคนพิการด้วยอ่ะ ถูกต้องใช่ไหมครับ
ไม่นี่คะ เท่าที่ดิฉันทราบมา บริษัทนี้ยังไม่มีองค์กรการกุศลที่คุณมดพูดถึงนะคะ
ก็นั่นไงครับ ผมก็กำลังจะบอกคุณอยู่นี่ไง ว่าถึงตอนนี้บริษัทเรายังไม่มีองค์กรการกุศลอะไรนั่นน่ะ แต่คุณน่ะสามารถที่จะช่วยสร้างขึ้นมาได้นะครับ
ช่วยเหรอคะ แล้วฉันจะต้องช่วยพวกเขายังไงเหรอคะ
คือบ่ายนี้เนี่ยเราจะมีประชุมกับนักลงทุนรายใหญ่นะครับ ผมอยากให้คุณแพทเนี่ย นั่งรถเข็นคันนี้แล้วก็เข้าร่วมประชุมด้วย แล้วบอกเขาว่าทำไมเขาถึงต้องลงทุนกับเรา แล้วก็ให้เงินเราเยอะๆ
แต่คุณมดคะ ฉันคงทำอย่างที่คุณมดบอกไม่ได้แล้วนะคะ นี่ฉันคิดว่ามันคือการหลอกลวงนะคะ
<laughs> คุณแพท คุณใช้คำว่าหลอกลวงอ่ะ มันไม่รุนแรงไปหน่อยเหรอครับคุณคิดว่ามันเกินไปไหมเออเอาเป็นว่าผมมีคำที่เหมาะสมกว่านั้นนะครับ เราใช้คำว่า ไม่พูดความจริงแต่มีเจตนาที่ดีดีกว่าไหมครับผมให้เวลาคุณสามสิบนาทีนะครับ ในการตัดสินใจว่าจะเล่นละครให้ผมหรือเปล่าแต่คุณอย่าลืมนะว่า ภายในสามสิบนาทีนี้ คุณสามารถช่วยคนพิการได้เป็นพันคนเลยนะครับสถานการณ์ตอนนี้มันวิกฤตมากแล้วนะครับถ้าคุณไม่นั่งรถเข็นคันนี้เข้าประชุมด้วยเนี่ย ผมว่าคุณ เตรียมตัวขาลากเดินหางานใหม่ได้เลยคุณแพทครับนี่เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่คุณจะได้ช่วยเหลือคนพิการนะถ้าคุณไม่คว้าโอกาสนี้ไว้เนี่ย ผมว่าคุณต้องเสียใจไปตลอดชีวิตเลย คุณทำใจได้จริงเหรอครับที่เป็นอย่างนั้นน่ะ คุณลองคิดดูนะ ตัดสินใจดู เอาละครับทุกๆท่าน ผมว่าเรามาหยุดเรื่องสถิติอะไรพวกนี้ไว้ก่อนสักครู่นะครับ เรามาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือจากเราดีกว่านะครับ ขอเชิญคุณแพทเลยครับ
ค่ะ เอ่อ ฉันอยากจะบอกว่าคนพิการ เอ่อ คนอย่างฉันนะคะ พวกเราต้องการความช่วยเหลือ เราไม่ได้อ่อนแอ ไม่ได้ไร้ที่พักอาศัย แต่เราแค่ต้องการสถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับเราในการทำงาน และก็พักอาศัย เราจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มันมา ฉันมาจากครอบครัวที่ยากจนค่ะ คุณหมอวินิจฉัยออกมาว่าฉันพิการตั้งแต่แรกเกิด พ่อของฉันทิ้งฉันไปตั้งแต่ยังเด็ก ฉันจึงอาศัยอยู่แค่กับแม่ แล้ววันนี้ ฉันอยากจะพิสูจน์ให้ทุกๆคนเห็น ว่าฉันทำมันได้ค่ะ
เชิญครับ เชิญเลยครับ
ผมต้องขอขอบคุณคุณแพทมากๆเลยนะครับ ขอบคุณที่วันนี้มาแบ่งปันเรื่องราวให้ พวกเราฟังกันนะครับ ตอนนี้ คุณคือฮีโร่ของพวกเราเลยนะครับคุณแพท
มีเรื่องอะไรครับ
เออคุณมดครับ
ครับ
ผมต้องยอมรับตรงๆเลยนะครับว่าตอนแรกเนี่ย ผมไม่ค่อยจะเชื่อใน มูลนิธิของคุณสักเท่าไหร่เลยนะครับ แต่ว่าพอได้เห็นสิ่งที่คุณทำแล้วเนี่ยมันวิเศษมากๆเลยนะครับ ผมคิดว่า มันคุ้มค่าที่พวกเราจะ สนับสนุนคุณครับ
ครับผมก็คิดว่ามัน วิเศษมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ดังนั้นเนี่ย พวกเราคิดว่าจะจัดแคมเปญโฆษณาครับเพื่อระดมทุน
แคมเปญโฆษณาระดมทุนเหรอครับ
ใช่ครับ
ว้าว มันมันยอดเยี่ยมเลยนะครับ
คุณแพทครับและคุณแพทเนี่ยจะต้องมาเป็นพรีเซนเตอร์ของมูลนิธิด้วยนะครับและคุณก็จะได้ไปออกรายการ Annie บี เอ็น ซี Show ครับ
อะไรนะคะ ไม่นะคะ
แอนนี่บีซีโชว์เหรอครับ
ใช่ครับรายการนี้ออกอากาศช่วง prime time ด้วยนะครับ
ว้าว ช่วง prime time ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับแพทครับ ผมเข้าใจนะครับว่าคุณกำลังเป็นกังวลใจอะแต่คุณก็แค่ไม่ต้องมาต่อเติมอะไรมากมายเลยนะครับคุณแค่เล่าไปเรื่อยๆเล่าตามความเป็นจริงเลยครับผมเชื่อนะครับว่า คุณจะช่วยคนได้อีกเยอะเลยนะครับแบบนี้คุณโอเคไหมครับและเงินบริจาคมากมายหลายล้านเนี่ยนะครับ ก็จะไหลเข้ามาหลายปีเลยนะครับคุณไม่ได้เพียงแค่ ช่วยคนในประเทศนะครับแต่คุณกำลังช่วยคนพิการทั่วโลกเลยนะครับผมมองว่านี่อาจเป็นความสำเร็จระดับนานาชาติเลยนะฮะ ผมว่า เรามาร่วมงานกันดีกว่านะครับ
เราร่วมมือกันนะครับ
อ๋อครับ
<laughs> ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมยินดีครับ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เธอสุดยอดจริงอะแล้วเธอก็
คุณมดคะ
เดี๋ยวผมโทรกลับนะ
คุณมดคะ
แพท นี่คุณนี่สุดยอดจริงๆนะ คุณเก่งมากๆเลยอะคุณรู้ไหมว่าผมเกือบเชื่อในสิ่งที่คุณพูดอะนี่สุดยอดจริงๆ
คุณมดคะ นี่คุณยังล่าเริงนี่อีกเหรอคะ นี่มันเป็นการหลอกลวงระดับประเทศเลยนะคะ และฉันก็ไม่ได้ตกลงที่จะทำแบบนี้ด้วย
อย่าตื่นตูมมันหน่อยเลยนะ ไม่เอานะแพทก็แค่คุณแก้มคนพิการไปอยู่ต่อหน้าผู้ชมนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง แต่คุณอย่าลืมนะว่าเรากำลังช่วยคนอยู่นะแพท
แต่คุณมดคะ ฉันขอร้องแล้วค่ะ เราไปบอกความจริงกับพวกเขาเถอะนะคะ หรือ คุณเจฉันไปตามหาคนที่เขาสามารถเล่าความจริง เรื่องที่คนที่เขาได้รับความช่วยเหลือจากมูลนิธิจริงๆดีกว่าไหมคะ
ไม่ไม่ไม่แพทไม่ ต้องเป็นคุณคนเดียวเท่านั้นที่ออกรายการจบนะนี่ คุณไปเตรียมเรื่องราวดีๆนะเตรียมน้ำตาไปเยอะๆเอาไปเขาเอ็งกันไปเลย <laughs> แพทคุณสุดยอดมากคุณเก่งมากนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมเตรียมรถให้คุณเลยนะคุณคุณเก่งมากแพทคุณไปเตรียมตัวเลยนะ คุณเก่งมาก <laughs>
ฉันบอกกี่รอบแล้ว
ขอโทษค่ะ คุณว่าอะไรนะคะ
ฉันสาบานเลยนะว่าถ้าคุณขึ้นค่าเช่าฉันแม้แต่บาทเดียวฉันฟ้องให้คุณขึ้นศาลแน่ไอ้พวกกระโชกทรัพย์ไอ้โจรคุณคิดว่าฉันจะเอาเงินมาจากไหนคิดว่าฉันผลิตเงินเองหรือไงคุณดูสภาพฉันด้วยฉันจะไปเอาเงินจากไหนมาให้คุณคุณรีบไปให้พ้นๆฉันเลยนะไป
คุณบิว ฉันไม่ได้มาเรื่องค่าเช่าห้องค่ะ ฉันมาจากมูลนิธิสวัสดิการคนพิการ ฉันชื่อแพทค่ะ
เออ ขอโทษนะคะที่ฉันตะคอกใส่คุณเมื่อกี้ คือเจ้าของห้องเขาพยายามที่จะไล่ฉันออกไปจากที่เนี่ยเพราะว่า ความพิการของฉันมันไปรบกวนลูกบ้านคนอื่นเขาอะ เขาก็เลยหาวิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้ฉันออกไปจากที่นี่โดยการขึ้นค่าเช่าของฉันทุกเดือนทุกเดือนนะคะ จนตอนเนี้ยฉันก็แทบที่จะทนไม่ไหวอยู่แล้วว่าแต่เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณมาจากมูลนิธิอะไรนะคะ
ฉันมาจากมูลนิธิสวัสดิการคนพิการค่ะ แล้วคุณก็เป็นสมาชิกของมูลนิธินี้มาสามปีแล้วนะคะ ฉันก็เลยมาที่นี่เพื่อที่จะมาขอให้คุณไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแคมเปญโฆษณาของทางเราอะค่ะ แล้วก็ สัมภาษณ์ออกรายการทีวีด้วย
น่าสนใจจังเลยนะคะนี่คุณจะให้ฉันไปโดดร่มหรือว่าไปเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยเลยไหมล่ะคะฉันก็นึกว่าคุณเนี่ยจะมาคุยธุระสำคัญสิไปเลยนะรีบไปให้พ้นหน้าฉันเดี๋ยวนี้เลยออกไป
เนี่ยนี่คุณบิวเดี๋ยวก่อนสิคะ ก็นี่ไงคะฉันมาคุยธุระสำคัญนี่ไง ฉันมาที่นี่เพื่อที่จะให้คุณพูดถึงองค์กรที่เคยช่วยเหลือคุณมาสามปีไงคะ
นี่คุณล้อเล่นอะไรของคุณเนี่ยฉันไม่เคยได้รับเงินหรือว่าความช่วยเหลือจากใครทั้งนั้นอะไปเลยรีบไปให้พ้นเดี๋ยวนี้เลย
คุณบิว
แพท ทำไมคุณไม่นั่งรถเข็น
คุณมดคุณมันโกหกฉันรู้หมดทุกอย่างแล้ว ว่ามันไม่มีกองทุนอะไรเลยมันไม่เคยมีกองทุนอะไรด้วยซ้ำคุณหลอกใช้ฉันฉันเช็ครายการโอนเงินทั้งหมดแล้วทุกรายการโอนมันเข้าบัญชีส่วนตัวของคุณทั้งหมด
เงียบเลยนะ หุบปากเลยนะแพท ผมขี้เกียจฟังคุณแล้วผมเป็นเจ้านายของคุณ เป็นคนจ่ายเงินเดือนคุณคุณมีหน้าที่ฟัง แล้วก็ทำตามคำสั่งผมเท่านั้นเข้าใจไหม
ทำตามคำสั่งคุณ นี่ฉันยังไม่เข้าใจเลย ว่าฉันตกลงทำเรื่องนั้นได้ยังไง
<laughs> ใช่ นี่คุณพูดอะไรนะว่าคุณตกลงอะตอนนี้ คุณเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับผมแล้วนะแพทคุณคิดดีๆว่าคุณอยากจะมีเงินใช้เยอะๆหรือคุณอยากติดคุกตลอดชีวิต ในข้อหาหลอกลวงตอนนี้ผมว่าคุณเตรียมตัวที่จะไปออกรายการได้แล้วไปแมวนะแพท คุณอย่าคิดมากสิ คุณก็แค่ ไปทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุด อย่าทำอะไรให้มันพลาด เดี๋ยวผมเนี่ย จะให้โบนัสก้อนใหญ่กับคุณเลยนะ ผมจะดูแลคุณเองไม่ต้องห่วง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่รายการ Annie บี เอส ซี Show ค่ะ และคืนนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากแขกที่พิเศษมากๆเลยค่ะ เรื่องราวของเธอเนี่ยอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนนะคะ เธอจะมาเล่าให้ดิฉัน แล้วก็ผู้ชมได้ฟังในค่ำคืนนี้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ เธอจะมาแนะนำโครงการที่ดีมากๆให้กับพวกเราค่ะ และนี่เป็นการออกรายการโทรทัศน์ครั้งแรกของเธอ ขอเชิญพบกับคุณแพทค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณแพทมากๆเลยนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราวันนี้ ผู้ชมทุกท่านเนี่ยคงอยากฟังเรื่องราวของคุณแล้วล่ะค่ะ แล้วก็อยากรู้ว่าคุณแพทเนี่ยผ่านกับอุปสรรคต่างๆมาได้ยังไง แต่ที่ดิฉันทราบมาเนี่ยคุณแพทเนี่ยมีเรื่องราวที่น่าประทับใจมากๆ ถ้าคุณแพทพร้อมที่จะแบ่งปันเรื่องราวแล้ว เชิญคุณแพทเล่าได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณแอน ฉันตั้งใจที่จะมาออกรายการนี้ เพื่อเล่าเรื่องราวชีวิตของฉันให้กับทุกคนฟัง ฉันมาจากครอบครัวที่ยากจน คุณหมอ วินิจฉัยว่า ฉันพิการตั้งแต่แรกเกิด ส่วนคุณพ่อของฉัน ก็ทิ้งฉันกับแม่ไปตั้งแต่ฉันยังเด็ก ฉันอาศัยอยู่กับแม่สองคน ทุกวัน เราจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า ฉันทำได้ อย่างเช่น ฉันสามารถว่ายน้ำที่โรงเรียนได้ สำหรับเด็กๆคนอื่น กิจกรรมนี้ มันอาจจะง่ายสำหรับพวกเขา แต่สำหรับฉัน หลายๆครั้งมันเป็นเป้าหมายที่ไกลเกินเอื้อม แต่แม่ของฉันก็อดทนสู้เพื่อฉัน ตอนที่เธอเสียชีวิต ฉันไม่อยากจะคิดเลยว่า บนโลกนี้ คงไม่มีใครดูแลฉันได้แล้ว
มันคงเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับคุณแพท
แต่ฉันคิดผิดค่ะ ค่ำคืนนี้ ที่ฉันมาที่นี่ ก็เพื่อที่จะมาพูดถึง มูลนิธิสวัสดิการเพื่อคนพิการ ซึ่งก่อตั้งโดยเจ้านายของฉันค่ะ คือคุณมดค่ะ มูลนิธิและเรื่องราวทั้งหมดที่ฉันเล่ามานี้ เป็นเรื่องที่ โกหกค่ะ เขาก่อตั้งมูลนิธินี้ขึ้นมาเพื่อหลอกเงินประชาชน แล้วเขาก็ยังหลอกลวงฉัน ให้ร่วมแผนการของเขาด้วย ฉันรู้ว่ามันเป็นการกระทำที่แย่มาก มันเป็นการโกหก ถึงจะโกหกเพื่อเจตนาที่ดี แต่มันก็อยู่ในการโกหกอยู่ดีค่ะ ทุกคนคะ หลังจากที่ฉันโกหกทุกคนไปแล้ว ฉันรู้ว่าฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดแต่ฉันก็อยากที่จะพูด คนพิการทุกคน เขาต้องการความช่วยเหลือ คุณทุกคนคะ นึกถึงเขาด้วยนะคะ ได้โปรด ให้ความช่วยเหลือแก่เขาทุกคนด้วย
หยุดหยุดหยุดถ่ายทอดเดี๋ยวนี้เลยนะ แพทนี่จะทำอะไรไปอ่ะรู้ตัวไหม
นี่ หยุดนะคะ อย่ามาแตะต้องคนในรายการของฉัน
ผมว่าคุณออกไปก่อนจะดีกว่านะครับ แล้วก็อย่ามายุ่งกับเธออีก
คุณฟังผมนะครับ ผู้หญิงคนนี้กำลังโกหกอยู่ เรามีมูลนิธิจริงๆมูลนิธิเราอะ ช่วยเหลือผู้ป่วยเป็นพันๆคนเลยนะครับและและผมเองเนี่ยชอบช่วยเหลือผู้พิการครับ
ผมว่าคุณเก็บคำพูดของคุณไว้บอกกับตำรวจดีกว่านะครับ
แต่แต่เธอกำลังโกหกอยู่นะครับ เธอกำลังโกหกทุกคนอะ แพทเดี๋ยวเราได้ดีกัน
ก็คุณหลอกใช้ฉันจริงๆนี่
เออ เขาใส่ร้ายผมครับทุกคนครับทุกคนเขากำลังใส่ร้ายผมครับเขาใส่ร้ายผม
รปภ
คุณเจ้านายครับ เขากำลังหลอกทุกคนอยู่นะครับ ผมเป็นนักธุรกิจนะครับผมมีความน่าเชื่อถือ ผมไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนครับ
ผมบอกแล้วไง ว่าให้คุณเก็บคำพูดของคุณไว้บอกกับตำรวจอะ แล้วเดี๋ยวก็รู้ว่าใครโกหก เอาตัวไปแล้วป่ะ
เดี๋ยวครับคุณเจ้านายคุณเจ้านายครับเดี๋ยวครับ
ผมต้องขอโทษ ท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับคุณแพทคุณ
ค่ะคุณเจ้านาย ฉันรู้ค่ะ ว่า ต่อไปฉันก็ต้องได้รับผลการกระทำของฉันที่ผ่านมา
ไม่ไม่ครับ คือผมอยากจะบอกคุณว่าคุณทำถูกต้องแล้วครับขอบคุณนะครับที่กล้าที่จะพูดความจริงจริงๆแล้วเนี่ยผม อยากให้คุณพูดต่อนะครับ เพราะว่า เรากำลังจะก่อตั้งมูลนิธิแล้วผมเนี่ย ก็อยากเชิญคุณมาเป็นผู้บริหารมูลนิธิอะครับ คุณจะว่าอะไรไหมครับ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
เอาละค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณแพท คุณผู้ชมคะ เอาละค่ะ เรามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ การก่อตั้งมูลนิธิแห่งใหม่ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกข้างหน้านี้นะคะ หวังว่าคุณแพทและน้องเจ้านายเนี่ยจะมาอัปเดตข่าวสารให้เราได้ฟังกันอีกนะคะ ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ